สวัสดีครับนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเชนเอนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ทั้งผู้ติดตามและก็ผู้ที่ไม่ได้ติดตามนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าฝากบอกว่า กด Subscribe นิดนึง ดูนิดนึงก็ได้นะครับ เพื่อเป็นแรงเชียร์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวแบบของแบบของถูกในเซเว่นนะครับ คือเชนไปผ่านเซเว่นพอดีนะครับ เราได้เข้าไปในเซเว่นแล้ว ดูว่า คือเลือกซื้อของอย่างอื่นแล้วไปสะดุดตา สินค้ายี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่มันถูกมากๆ ถูกกว่าที่เคยเห็นมาตาม ที่เคย ลองมาใช้มาทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นจะต้องเกริ่นก่อนว่า คนนะครับ ทุกคนนะมีขนอยู่แล้วแหละ แต่มีบางคนอาจจะแบบอยากกำจัดทิ้ง และอยากใช้ครีมในเซเว่น เพราะว่าบางคนติดของใช้ในเซเว่น แต่ มันก็มีหลายยี่ห้อนะครับ เพราะว่าเราก็ได้ลองมาหมดแล้ว ได้ทดสอบมาหมดแล้ว ได้ศึกษามาหมดแล้วนะครับ แล้วก็ได้มาให้สรุปมาให้ทุกคนเห็น ว่ามันเป็นยังไง เนาะ และอย่างนะครับ คือที่เคยเห็นมาก็คือจะมีแว็ก มีมูส มีครีมกำจัดขนในเซเว่นนะครับ สำหรับเชนที่เชนเคยใช้มาแล้วก็ทดลองมานะครับ ก็ยังเห็นผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับราคาแล้วก็ยัง อยู่ในระดับที่แบบ ถ้าเต็ม 10 ก็ให้ประมาณแค่ 3 ครับ ที่เป็นมูสแล้วก็แว็กนะครับ แต่นี่ เชนไปเจออย่างหนึ่งที่มันถูกมากๆ ถูกที่สุดในหมวดกำจัดขนแล้วอะไม่รวมแหนมนะ ไม่รวมแหนมนะ ไม่รวมแหนมก็คือใช้เป็นพวกครีมพวกมูสอะไรประเภทนี้นะครับ พวกแว็ก ได้เจอมาในราคาแค่ 49 บาท นั่นคือตัวนี้นั่นเองครับ ในกล้องโฟกัสไหมโฟกัสไหม คือตัวนี้นั่นเองครับ นั่นก็คือ Body Hair Removing Cream นะครับ เป็นครีมกำจัดขนนะครับ เป็นชนิดครีมนะครับ ก็คือที่เราลองไปก็มี วีด แล้วก็แว็ก แล้วนะครับ แล้วก็มีสเปรย์นะครับ แล้วก็ลองไปหมดแล้วนะครับ อันนี้มาในหมวดครีมดูบ้างนะครับ Made in Korea นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผลิตจากประเทศเกาหลีนะครับ วิธีเขาในราคา 49 บาทนะครับ ให้มาถึง 35 กรัมเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะถูกมากๆ คือเห็นปุ๊บสะดุดตาปั๊บทันทีจริงๆ นี่เป็นสูตรแบบเนียนนุ่มไม่ทิ้งตอนะครับ เขาว่าขนหลุดง่ายผิวเรียบเนียน แล้วก็ สามารถทำได้ด้วยตนเองนะครับ สะดวกและง่ายมากๆครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าดีหรือไม่ดี ส่วนวิธีใช้นะครับ คือ ทำความสะอาดบริเวณที่กระจัดกำจัดขนนะครับ เช็ดให้แห้ง แล้วก็ป้ายครีมทั่วบริเวณที่ต้องการ ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีแล้วครับ แล้วก็เอามือนะ <laughs> มือลูบวนๆออกนะครับ ถ้าออกก็คือเช็ดออกได้เลย หรือล้างออกน้ำได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ น่าจะใช้ได้เฉพาะร่างกายแหละ เพราะว่าเขียนว่า body body ก็คือร่างกาย แต่หน้าก็คือร่างกายไหม หรือเปล่า ร่างกายก็น่าจะแค่นี้ลงไปมั้ง มา เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ ทำความสะอาดไหมก็คือเราอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำความสะอาดนะครับ ขนที่เชนจะกำจัด ส่วนขนที่เชนจะกำจัดในวันนี้นะครับ ก็คือขนตรงนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมหรือว่าเอานี้ทาอีกโฟกัสไหมครับ ขนตามข้อศอกนะ ตามข้อตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็มีนิดนึงเชนเป็นคนที่ขนเยอะอยู่แล้วนะครับ และอยากจะมาทดสอบให้ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อครีมนะครับ ให้ดูเนื้อครีมนะ ป้ายลงตรงนี้เลยดีกว่า เฮ้ย ทำไมออกเป็นแท่งเลยนะครับ วิธีทานะครับ เราจะทาการกำจัดขนให้เห็นผลนะครับ ก็คือใช้ ป้ายลงให้ท่วมๆอย่างนี้นะครับ มันถึงจะกำจัดขนได้ดีนะครับ มาเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ เขาบอก 5-10 นาทีนะครับ ทิ้งไว้ เราจะทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีเลยนะครับ เอาให้เต็มสปีดเขาเลย คือเชนจะรีวิวแบบเรียวๆเลยนะครับ เราจะไม่อวย ไม่อะไรทั้งสิ้น ดีก็คือดี จกตาคือจกตา ไม่ดีก็คือไม่ดีเลย นี่คือเชนนะครับ รีวิวตามจริง ไม่อวยไม่อะไรทั้งสิ้นครับ เพราะว่าคนที่เขาจะใช้ต่อจากเราเนี่ย เขาก็คาดหวังอยู่แล้วว่าเขาเสียเงินนะครับ เขาไม่ได้มาฟรีๆ เพราะฉะนั้นนะครับ เราควรรีวิวให้ รีวิวตามความเป็นจริงเอาง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะมาเจอกันนะครับ ในอีก 10 นาทีข้างหน้าครับ นะครับ หลังจากที่ผ่านไป 10 กว่านาทีแล้ว ที่จริงเราทิ้งเกินประมาณ 10 กว่านาทีเพราะว่าเรา มีธุระนิดนึงนะครับ มีอะไรที่จะต้องศึกษานิดนึงนะครับ ก็เลยมาประมาณอีก 5 นาทีก็เป็นประมาณ 15 นาทีนะครับ เราจะมาลองเช็ดออกนะครับ เราจะอันดับแรกที่ให้เช็ดเมื่อกี้ โอ้ ช่างเถอะ เมื่อกี้ก็ดึงขนเล่นนิดนึงแล้วนะครับ ก็มันออกง่ายอยู่นะครับ ดึงขนออกง่ายแต่ไม่รู้จะเช็ดออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเช็ดด้วยสำลีดูนะครับ ว่าจะออกแค่ไหน อันนี้เป็นเศษนะครับ อันนี้เป็นแค่เศษที่เราทำดูนะครับ เพราะว่ามันเหลือจากนิ้วมือนะครับ เรามาป้ายดู ออกไหม ออกนะครับผม ตื่นเต้นแล้ว ต่อมาตรงข้อนิ้วนะครับ ตรงนี้ ออก เฮ้ย ราคาแค่นี้มันได้จริงดิ โอ้โห ออกอะ แต่ อันนี้ออกไม่หมด มาตรง จุดใหญ่ๆของเราบ้างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปาดออกให้เห็นหน้ากล้องเลย ต้องปาดแรงๆ เอ้า มันต้องถูแรงๆดิ เมื่อกี้ไม่ออก อันนี้ต้องถูแรงๆออก นี่นะครับ มันต้องถูแรงๆนะครับ นี่ นะครับ ต่อมาอันนี้ที่สอง ถ้าเราปาดธรรมดาอย่างนี้ ก็จะไม่ค่อยออกนะครับ เราต้องถู มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะ เราเป็นเรื่องชินของเราอยู่แล้ว ต้องถูอย่างนี้แรงๆนะครับ ถึงจะออก ได้แบบ เกลี้ยงนะครับ มาเนี่ยเราจะไปทำให้หมดทุกนิ้วก่อน ถ้ามัวแต่โชว์กล้องไม่ถนัดมือ เทียบเท่ากับกระสินยี่ห้อแพงๆเลยทีเดียว ประสิทธิภาพเท่ากันเลย พูดได้เลยว่าเท่ากันมากๆ แต่เมื่อเทียบกับราคาอีก อันนี้ยิ่งแนะนำกว่าของแพงด้วยซ้ำ เพราะว่าถูกแล้วก็คุณภาพดีมากๆด้วย และให้ปริมาณมาเยอะเนี่ยเดินตั้งเยอะเลยนะ และให้ปริมาณมาเยอะมาก ประทับจิต ประทับจิตประทับใจเลย นะครับ ดูดิ เดี๋ยวเช็ดให้สะอาดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ดู มา นี่เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนิดนึงนะครับ ส่วนเรื่องกลิ่นเขาเนี่ย ถ้าดมห่างๆมันจะออกเหมือนกลิ่นคล้ายๆนม คล้ายๆโลชั่นอะไรนิดนึง แต่พอดมใกล้ๆ คือเหม็นเลย คือมันเหม็นเลยอะ แต่แนะนำอย่าดมใกล้ๆนะครับ มันจะเหม็น คือทุกยี่ห้อเคยใช้มา มันก็เหม็นเหมือนกันนั่นแหละ ทุกยี่ห้อเลยที่ใช้มาเหม็น ที่เคยใช้มานะครับ ที่เชนเคยใช้มา ไม่เกี่ยวกับคนอื่นใช้มานะครับ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นใช้มานะ ขอย้ำนะ เท่าที่เชนใช้มานะครับ และนี่คือคนที่ได้นะครับ นี่เลยนะฮะ ได้ไหม โฟกัสไหมครับ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่า แต่นี่เทียบกันนะครับ ให้เทียบกันจะๆเลย โฟกัสหรือเปล่า โฟกัสไหมครับ โฟกัสไหมนี่ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเชนใช้กล้องหลังถ่ายนะครับ เลยไม่รู้โฟกัสหรือเปล่า แต่น่าจะโฟกัสอยู่แหละว่าค้างไว้นานอยู่ นี่นะครับ อันนี้อันที่ยังไม่นั้นนะครับ ยังไม่ใช้ ครีมกำจัดขนนะครับ ส่วนครั้งนี้คือครั้งที่ใช้นะครับ แตกต่างค่อนข้างชัดเจนเลย นะครับ คุ้มเลยบอกเลยว่าคุ้มกับราคามากๆเลยทิ้งก่อนคุ้มเลยคุ้มกับราคามากมาก กับราคาแค่49บาทและให้ปริมาณมาถึง35กรัมคือว่าคุ้มมากแล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย ถ้าให้คะแนนเลยนะ ให้ 9.99 เลยครับเต็ม 10 เพราะว่าหักคะแนนเพราะว่า มันยังมีหลงเหลืออยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็คุ้มมาก 9.99 ระดับขนที่ออกเลยให้คะแนนก็ 9.99 เหมือนกันนะครับ แต่หักคะแนนตรงที่กลิ่นนิดนึงด้วยนะครับเพราะว่ากลิ่นถ้าดมใกล้ก็คือเหม็นเลย หลังจากที่เอาขนออกนะครับผิวก็จะกระจ่างใสขึ้น1ระดับเลยนะครับเนี่ย ในกล้องไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่าแต่ในอันตัวจริงอ่ะคือมัน ขาวขึ้น1ระดับ1ขีดเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครอยากให้เชนรีวิวหรือทดลองสินค้าอะไรในเซเว่นหรือในที่ต่างๆหรือไม่ว่าจะเป็นมาจากไหนอะไรก็ได้นะครับบอกได้คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวจะมาทดลองให้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย ฝันดีนะครับตอนนี้5 ทุ่มแล้วยังไม่ได้นอนเลยก็จะต่อวิเดี๋ยวก็ตัดต่อวิดีโออีกถึงตี 2ตี 3นะครับบ๊ายบาย